มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช.เสนอรายการต่อบ้านเติมสุข
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามโครงการต่อบ้านเติมสุขของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินที่จังหวัดสกลนครค่ะ แล้วตอนนี้นะคะฟุกอยู่กับรองประธานมูลนิธิและกรรมการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตสอบถามท่านรองนะคะว่าทางมูลนิธินั้นได้มีส่วนร่วมกับโครงการต่อบ้านเติมสุขยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้พระราชทานแก่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งนะครับในการดูแลผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยด้อยโอกาส
ค่ะ
ผู้ป่วยที่เข้าถึงบริการได้ยากเนี่ยให้ได้รับการบริการที่ดีทั่วหน้าเสมอหน้ากันนะครับ
ค่ะ
ทางมูลนิธิส่วนกลางก็จึงมีโครงการนะครับที่จะดูแลผู้ป่วยยากไร้ผู้ด้อยโอกาส โดยคิดโครงการขึ้นมาคือโครงการต่อบ้านเติมสุข
ค่ะ
แล้วก็ ร่วมกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ค่ะ
21 แห่งและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขานะครับ
ประโยชน์จากการดำเนินโครงการต่อบ้านเติมสุขของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดินในปีที่ผ่านมา ทำให้โครงการนี้ช่วยต่อยอดอีกหลายโครงการ เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้น ประชาชนมีความสุขทั่วหน้า มีสุขภาวะที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทีมสหวิชาชีพที่มีส่วนร่วมในโครงการต่อบ้านเติมสุขนะคะ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดินนั่นเองค่ะ คุณหมอคะต้องขออนุญาตเรียนถามว่าทางทีมสหวิชาชีพค่ะ มีส่วนร่วมกับโครงการต่อบ้านเติมสุขยังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับในโครงการต่อบ้านเติมสุขนะครับสหวิชาชีพทั้งหลายนะครับ เราก็มีส่วนในการดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ทั้งผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงต่างๆนะครับเป็นข้อมูลสุขภาพให้กับทางมูลนิธินะครับ
ค่ะ
ได้ นำไปเป็นข้อมูลในการอนุมัติงบประมาณ แล้วก็สนับสนุนในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือว่าผู้พิการของเราครับผม
ค่ะ ภาพรวมจากปีที่แล้วมาสู่ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
จากปีที่แล้วนะครับเราได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซ่อมแซมบ้านของผู้ป่วยเนี่ยได้ทั้งหมด 10 หลังนะครับส่วนในปีนี้นะครับเราได้บ้านทั้งหมด
ค่ะ
5 หลังนะครับในการปรับปรุงนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับก็จะได้มีการเพิ่มเติมเสริมจากภาคีเครือข่ายนะครับ แล้วก็ชุมชนนะครับช่วยกัน ทำให้งบประมาณเนี่ยได้มากกว่าที่เม็ดเงินได้ครับผม
ค่ะและในส่วนของบ้านหลังนี้ได้ทำอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เดิมทีเรา ให้งบประมาณกับผู้พิการนะครับขาทั้งสองข้างนะครับใช้ชีวิตโดยการใช้แขนทั้งสองข้างในการ อยู่อาศัยนะครับเดิมบ้านเป็นบ้านใต้ถุนสูงนะครับทำให้ผู้พิการเนี่ยสามารถขึ้นลงลำบากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงมีการให้งบประมาณแล้วก็สร้างเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่สะดวกสบายต่อผู้ป่วยพิการ
อืม จะใช้ชีวิต
นะครับ ใช้ชีวิตในการ
ค่ะ
อยู่เนี่ยง่ายขึ้นนะครับมีห้องน้ำที่สะดวกมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นครับผมแต่ว่าหลังจากที่เรามอบบ้านไปประมาณ3เดือนนะครับเราก็ได้รับข่าวร้ายจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ของคนไข้นะครับว่า
ค่ะ
ท่านได้เสียชีวิตลงนะครับแต่ว่าประโยชน์นั้นก็ยังคงอยู่ต่อกับตัว
ค่ะ
คุณแม่ของผู้ป่วยเองนะครับทำให้ใช้ชีวิต
คุณแม่ ค่ะ
ในความเป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยได้ง่ายขึ้นเช่นเดิมเหมือนกันครับผม
ค่ะ ค่ะให้คุณแม่ได้ใช้งานต่อ
ครับ
ได้มีประโยชน์ต่อผู้ที่อยู่ต่อไปนั่นเองนะคะ
ด้วยความสามัคคีของชาวอำเภอสว่างแดนดิน ทำให้เกิดแรงศรัทธาในโครงการต่อบ้านเติมสุข ทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันสานต่อโครงการนี้ เพียงแค่หวังให้ประชาชนในพื้นที่ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากได้กลับมามีชีวิตใหม่ มีปัจจัยพื้นฐานด้านที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม
ผู้ใหญ่บ้านคะทางภาคีเครือข่ายที่นี่มีส่วนร่วมกับโครงการต่อบ้านเติมสุขยังไงบ้างคะ
ครับทางภาคีเครือข่ายครับตอนนี้ก็มีทาง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินแล้วก็รพ.สต.ของตำบลแวงเรานะครับแล้วก็ร่วมกับอสม.นะครับแล้วก็จิตอาสากาชาด
ค่ะ ค่ะ
หญิงกาชาดของอำเภอสว่างแดนดินนะครับได้ร่วม กัน ทำนะครับ ได้สร้างบ้านให้กับผู้พิการนะครับที่เดิมทีเนี่ยแก
ค่ะ
ไปมาลำบากนะครับตอนที่ตัดขานะครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็มา เวลาฝนตกเนี่ยแกจะมาเนี่ย
ค่ะ
ลำบากนะครับแกจะเปียกชื้นทั้งหมดเลยเดิมทีนะว่าจะเอาข้างหลังไอ้ด้านหน้าให้แกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เอาตามที่แกชอบแล้วว่าเอาติดกับห้องน้ำ
ค่ะ
นะครับเพื่อจะเข้า ห้องน้ำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับในจุดนี้นะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากการดูแลด้านที่อยู่อาศัยแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือในเรื่องของการดูแลและฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วย ซึ่งจะมีภาคีเครือข่ายด้านสาธารณสุขคอยทำงานควบคู่กับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน คอยติดตาม และประเมินอาการในทุกๆสัปดาห์
อีกหนึ่งเครือข่ายนะคะที่มีส่วนช่วยในเรื่องของโครงการต่อบ้านเติมสุขนั่นก็คืออาสาสมัครจากสภากาชาดไทยในเคสนี้เราดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ได้รับความสนับสนุนแล้วก็จากคุณหมอรพสตค่ะ
ค่ะ
เป็น CG เป็นผู้ดูแลเป็น Caregiver
หลายตำแหน่งเลย <laughs> ค่ะ
หลายตำแหน่งค่ะเป็นอสมค่ะ
ค่ะ <laughs> ทำ
ก็มาดูแล
ดูแลยังไงคะ
อาทิตย์ละ1ครั้งหรือ2อาทิตย์ต่อครั้ง
อืม
วัดความดัน
วัดความดัน
ค่ะทำความสะอาดรอบบ้านแล้วก็ช่วยทำกายภาพบำบัด
อ๋ อ
นอกจากนี้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน ยังมีอีกหนึ่งจุดเด่น ในการพัฒนาโรงพยาบาลให้ก้าวไปสู่ความทันสมัย โดยได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลอย่าง Smart Hospital เข้ามาเชื่อมโยง บูรณาการการทำงานด้านสาธารณสุข ภายในโรงพยาบาลแห่งนี้อีกด้วย Smart Hospital คือการนำเทคโนโลยีด้านสุขภาพ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาเพิ่มความสะดวกในระบบบริการ การจัดเก็บข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วย และการบริหารจัดการ นโยบายกระทรวงสาธารณสุข ให้โรงพยาบาลและหน่วยงานในสังกัด ปรับเปลี่ยนระบบการทำงาน ให้เข้าสู่ระบบดิจิทัล นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยพัฒนาระบบบริการและระบบบริหารจัดการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่มีคุณภาพ รวดเร็ว ปลอดภัย ทั่วถึง เท่าเทียม เจ้าหน้าที่มีระบบปฏิบัติงานที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพ ไร้รอยต่อ ผู้บริหารมีระบบสารสนเทศสุขภาพที่มีคุณภาพทันสถานการณ์
โรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยได้รับความกรุณาจากกระทรวงสาธารณสุขมาก โดยจัดตั้งเราเรียกว่า Line Official ที่เรียกว่า MOPH Connect MOPH Connect ตัวนี้นะครับ เราก็ได้เริ่มทำตามนโยบายของกระทรวงก็คือการจัดการจองคิวออนไลน์นะครับ การจัดทำจองคิวออนไลน์เนี่ยจะทำให้ผู้รับบริการเนี่ยสามารถที่จะบริหารเวลาของตนเองได้ในการเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาล เป็นการลดรายจ่ายของผู้รับบริการอย่างหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยเราเห็นโอกาสมากกว่านั้น เนื่องจากว่าเราสามารถเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ยเข้ากับฐานข้อมูลของระบบซอฟต์แวร์ของโรงพยาบาลได้ เราจึงพบว่าเราสามารถสร้างโปรแกรมขึ้นมา เพื่อสามารถให้ประชาชนของเราเนี่ยมีข้อมูลสุขภาพ เพื่อสร้างความฉลาดรอบรู้ด้านสุขภาพให้แก่ประชาชนได้ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ โปรแกรมตอนนี้ที่เราผลิตขึ้นเนี่ยมีโปรแกรมในเรื่องของการคืนข้อมูลตรวจสุขภาพประจำปี สมัยก่อนนะครับ เราจะพิมพ์เป็นแผ่นไปให้ผู้รับบริการ โรงพยาบาลเอกชนบางโรงก็จะเป็นแฟ้มเลยนะครับ เก็บสะสมรายปี เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ มันอยู่ในสมาร์ทโฟนของผู้รับบริการทั้งหมดเอาไปสื่อสารกับใครก็ได้ ขณะนั้นเรายังไม่พอ เพราะเราคืนข้อมูลไปแล้ว ประชาชนไม่มีความรู้ก็ไม่ได้ประโยชน์ ในโปรแกรมนั้นเนี่ยนะครับ เราจะสื่อสารข้อมูลการตรวจและอธิบาย ด้วยคอมพิวเตอร์พูดให้ฟังเลยว่า ผลตรวจที่ผิดปกตินั้นท่านควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ถึงจะสามารถกลับมามีสุขภาพดีได้นะครับ เริ่มจากโปรแกรมจองคิวออนไลน์ โปรแกรมการคืนข้อมูลตรวจสุขภาพ ขณะนี้เราจัดทำโปรแกรมที่สำคัญสำคัญขึ้นมาอีกได้แก่ โปรแกรมข้อมูล เบาหวานความดันโรคไต โปรแกรมคืนข้อมูลของคนไข้คลินิกที่ใช้ยาป้องกันเลือดแข็ง โปรแกรมหญิงตั้งครรภ์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งสามารถรู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์อย่างไร อันนี้แหละครับ ผลกระทบที่สำคัญคือ 1 ต่อไป สมุดต่างๆที่เป็นกระดาษ มันจะหมดไป เป็นการอนุรักษ์พลังงานลดโลกร้อนอย่างหนึ่งนะครับ